เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DSun Games นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอีเวนต์นะครับ หลังจากที่ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทำไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ เผื่อคนอื่นนะครับที่ยังไม่รู้นะครับ ที่มาติดตามนะครับจะได้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ไปเข้าในศาลเจ้ากันก่อนเลยนะครับ เพื่อไป รับพรนะครับ เข้ามานะครับก็ไป หยอด เงินนะครับ เพื่อรับ พรนะครับในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะฮะการฟาร์มเวลจะได้รวดเร็วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น buff ต่างๆนะครับ แล้วแต่จะเลือกไปนะครับ ก็มีทั้งโจมตี มีไล่เร็วอะไรเงี้ยครับแต่ผมจะเลือกเป็น เพิ่มความชำนาญนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อยู่ได้ เก้าสิบ นาที โอเค อ่าเมืองที่มีอีเวนต์นะครับ ก็คือเมือง อี แอล นะฮะ อ่าเมื่อเรามานะครับ มันจะมีจุดนี้นะครับ ก็คือจุดอีเวนต์นะครับ เข้าไปดูกัน อ่าเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับ ก็ไปคุยกับคนนี้นะ อันนี้ก็เป็นของที่เขาจะให้เราไปหานะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าให้ไปหาที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ใครที่ ยังไม่รู้นะครับ มาดูคลิปผมนะครับ ก็ทำ quest event ได้นะ หลังจากที่ผมซวยนะครับ โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ <laughs> ก็ อ่าก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็คิดว่าอ่าซื้อใหม่จะคุ้มกว่านะครับ อ่าโทรศัพท์ก็เหมือนจะรวนๆด้วยนะ ก็ อ่ายังดีนะครับที่มันยังพอเล่นได้นะครับ แต่ว่าปุ่มอ่าย้อนหลังมันจะเจ๊งไปแหละ อ่า มังกรตัวแรกนะครับ ใคร ไม่จำไม่ได้นี่ก็แย่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นที่ฟาร์มนะครับ ของเวลนะครับ ช่วงแรกๆเลยนะครับ เป็นอ่า map เดียวกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า อ่าเพื่อไม่ให้เป็นความยาวของคลิปนะครับ ยาวจนเกินไป เดี๋ยวผมจะ อ่าไปเจอตรงที่จุดบอสเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกแผนที่เอานะครับ เพื่อความเร็วในการทำคลิปนะฮะ ก็ คนที่เริ่มใหม่นะครับ ก็คงจะสู้บอสไม่ได้แน่นอนนะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะ ลัดไปช่วงอ่าเจอบอสที่ฟาร์มเลยนะครับ โอเค อันนี้นะครับคือจุดแรกนะครับที่เราจะมาหาของนะฮะก็คือ ที่นี่นะฮะแล้วก็ บอสที่เราต้องมาหาของจากมันก็คือตัวนี้นะครับ ให้เราเก็บ อ่าผ้านะครับ ให้เก็บชิ้นนี้ไว้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะครับ อ่าอันนี้นะครับต่อมาก็เป็นจุดที่สองนะครับ ให้มาที่ นี่นะฮะ โอเค ส่วนบอสก็ฟาร์มตัวนี้นะครับ แล้วของที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วต่อไปก็ไปดู จุดสุดท้ายนะครับ สิ่งที่อยากได้นะ อ่า ต่อมาก็เป็นแผนที่นี้นะครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เรามาหาของนะครับ มาแต่ละครั้งก็ขอให้ฟาร์มให้คุ้มนะครับ อ่า บอสที่ให้หาก็คือตัวนี้นะครับ และของที่เราจะต้องเก็บไว้นะครับ อ่า เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ ใครที่ไม่สนใจจะทำ อ่า อีเวนต์นะครับ ก็เอาไปขายได้นะครับ ราคาดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี อ่า หาของในบอร์ดนะครับ ที่ถูกวิธีนะครับ อ่า วิธีหาของที่บอร์ดนะครับ อันนี้ก็เข้าไปนี่เลย ซื้อนะฮะ แล้วก็เอาลดราคาหน่อยแล้วกัน แล้วก็ ตั้งชื่อใส่ชื่อนะครับ สิ่งที่เรา อ่า ต้องการหานะครับ อันนี้ครับก็พิมพ์ อ่า ให้ตรงกับ ที่เราจะหานะฮะ ก็ตัวแรกต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ตาม ตามชื่อไอเทมนะครับ ก็กดเข้าไป เราอยากรู้ราคาสินค้านะครับ ในตลาดตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็เข้าไปได้นะฮะ อันนี้ครับ ก็สามารถฟาร์มมาขายได้ด้วยนะครับ โอเค ไปทำภารกิจกันดีกว่า อ่า อันนี้นะครับ หลังจากที่เราหาของครบก็ ไปสู้กันเลยดีกว่านะ โอเคครับ บอสตัวแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่า ไม่ยากจนเกินไป อาจจะช้าหน่อยครับ เครื่องมีปัญหานะ มาไม่ทันเลยครับ ตายแล้ว อ่า ก็จะได้หีบอันนี้มาด้วยนะ หีบนี้ก็ไปเปิดสุ่มของได้นะครับ ใครที่ อ่า สู้แล้วพลาดนะครับ ก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับ ก็ต้องเสียของที่เราไปฟาร์มมานะฮะ อ่า บอสตัวนี้ ก็จะมีท่าที่ อ่า รุนแรงนะครับ ก็ ให้ระวังไว้ด้วยนะ อ่า เจอปาร์ตี้โหดๆก็ง่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็สายหอกก็ถือว่าโหดมากนะครับ ตีทีก็ บอสแป๊บเดียวตายเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็ ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้ามีสายแท้งอยู่ โอเค หีบนี้สุ่มเปิดนะครับ มีเป็น Excel ด้วยนะครับ ใครที่ อ่า ดวงดีก็จะได้ Excel ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ออนครบชั่วโมงนะครับ ก็ได้เป็นเศษโอบด้วยฮะ ตัวที่ปัญหานะครับ จะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ ห้ามใช้ท่าที่ หยุดบอสเด็ดขาดนะครับ เพราะบอสมันจะ อ่า ฟื้น พลังตัวเองนะครับ อย่างเยอะนะฮะ แล้วก็ ลูกน้องนะครับ จะตีแรงมากนะครับ สวยแล้ว เอาละครับ หลังจากที่ล่วงไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ก็มา มาครั้งที่สองนะครับ โอเค มาดูกันว่าจะชนะไหม อ่า วิธีแทงค์นะครับ ก็ ทำไงก็ได้นะครับ ให้ ไม่โดนพวกเดียวกันนะครับ เนี่ยก็ล่อไปเลยฮะ แล้วให้พวก อ่า ตีนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็หลบไปดีนะครับ อ่า พอบอสเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไปตีฮะ ก็ประมาณนี้ นั่นไง สวยแล้ว โอ้โห เอาละครับ หลังจากร่วงไปสองรอบ <laughs> โอเค มารอบที่สามนะครับ พลาดเองแหละ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปชน รอบบอสครับ บางครั้งนะครับ ไม่ต้องไปลุมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นการสูญเสีย อ่า มากเกินไปนะครับ สู้เป็นคนล่อนะครับ หนึ่งคนนะฮะ จะดีกว่านะครับ อ่า เนี่ยถ้าบอสเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยไป ไปจะดีกว่านะครับ แต่ที่ระวังจริงๆ น่าจะเป็นไอตัวลูกน้องมันมากกว่านะครับ เพราะว่ามันตีแรงนะครับ ทำให้เราตายได้นะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไหม โอ้ยไม่ร่วง เอาแล้วมาเล็งทางนี้ อื้อหือ โอ้ ครับ หลังจากที่มีปัญหากับตัวนี้มาหลายหลายรอบแล้วนะครับ โอเค โอ้โห แล้วเว้ย โอเค สามรอบแล้ว เล่นพี่เลยน้อง หลบเด้อ เนี่ย ไอตัวปัญหา ไอตัวปัญหาครับ รอให้คนอื่นตีดีกว่านะ โอเคครับ มัน มัน มันเปลี่ยนเป้าละ มันเปลี่ยนเป้าแล้ว มันเปลี่ยนเป้าแล้ว มันเปลี่ยนเป้าแล้วครับ แล้วก็สอยตอนนี้แหละ โอเคครับ ไม่ร่วงแล้วครับ ชนะได้สักที โอเค จริงๆแล้วผมมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็มีที่ว่าไม่ร่วงก็มี อาจจะเป็นปัญหาที่ว่า อ่า เราอัดคลิปด้วยนะครับ มันก็เลยเครื่องกระตุกนะฮะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ อ่า บอสทุกตัวก็มี อ่า เป็น Excel นะฮะ ร่วงนะครับ ก็มาสามารถมาฟาร์ม ได้นะครับ อันนี้ผมว่าไม่ได้ของดีแน่นอนเลย เครื่องมันช้านะฮะ ก็ ตกน้ำมานะครับ รู้สึกว่าตัวผมจะตีเบามาก ครับ skill พลาดไปนะครับ ก็ได้ใบรีมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รีนะครับ ก็ลังเลอยู่จะเล่นอาชีพอะไรดีนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนมืออาจไปโดนลำโพงบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะ เพราะว่า มันอัดด้วยโทรศัพท์นะ อ่าก็มี ทนดูหน่อยนะครับ มันกระตุกมากนะ เพราะว่าเหมือน เวลาอัดคลิปแล้วมันดึงดึงเยอะ โอเคชนะแล้วนะ หีบที่เราได้มาจากอีเวนต์นะครับ สามารถเปิดได้นะครับไอ้กล่องแดงๆนี้ ก็เปิดเป็น Excel ได้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย